สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆนี่นะคะ อันนี้ก็สิเป็นน้ำพริก <coughs> แจ่ว แจ่วฝีมือข่อยแหละบัดนี้ ข่อยมีอันนึงสิแนะนำ อิหยังที่กินกับอันนี้อร่อย นอกจาก เอ่อผักสดแล้ว พี่น้องเห็น อันนี้เป็นผัก ผักกาดบ่ค่ะหรือว่าผักกะหล่ำ ไม่แน่ใจนะคะไม่แน่ใจ นะคะ สิพาทุกคนคั่นส้มผักค่ะ เห็นบ่ ต้นหอม แล้วก็ผัก บัดนี้ ข่อยมีความผิดพลาดทางเทคนิค เกลือหมดค่ะ โอ้สิคั่นได้บ่บัดนี้ สรุป สรุปคือต้องซื้อเกลือค่ะ มันไม่มีเกลือมันก็คั้นไม่ได้นะทุกคน คั้นผักผักส้มนี่มันต้องใส่เกลือเนาะค่ะเนาะ ข่อยก็ได้ต้นหอมกำหนึ่งนะคะ ข่อยจะไม่ตัดนะ เพราะว่าข่อยจะคั้นเขาแบบนี่อันดับแรกข่อยก็ อันนี้คือวิธีข่อยนะ ข่อยจะคั้นข่อยจะคั้นไอ้นี่ก่อนเพราะว่า ต้นหอมเนี่ยเขาจะมีเมือก หนูบ่รู้เด้อว่าทุกคนเฮ็ดจั่งใดเด้ออันนี้คือสูตรข่อยนะฮะ ต้นหอมก็สิมีเมือกข่อยก็สิ ข่อยสิคั้นแยกออกไปนะคะแยกออกไป แล้วก็ส่วนอันนี้ก็คือขยำทีหลังไง เนาะข่อยอยากกินส้มผักพี่น้องแต่ว่าตอนนี้เกลือข่อยไม่มี เอาไงดีอะ น้ำพริกก็เสร็จแล้วอะนะ หน่วยบัดนี้ ในนี่ก็บ่มีหยัง ตอนปลาแดก หอมกระเทียม โขลกเข้าไป ใส่ปลาแดกอืม หนูใส่ไอ้เป็นไอ้พริกหยวกนะ สีมันเลยได้แบบนี้แซ่บ มันมาติดอยู่หม่องนี้แหละ ขาดเกลือ โอ้ ถ้ามีเกลือก็ได้ขยำแล้วใช่ไหมพรุ่งนี้ก็ได้กินแล้วเนี่ย เนาะ ถ้าได้เกลือไหม สูตร สูตรไม่ตายตัวนะฮะ อีหลีเด้อพี่น้อง อืม ขยำนะหลายๆ ต้นหอม กับกะหล่ำ